ให้อยู่ซุ่มกินเย็น พร้อมทั้งลูกหลานขอเบิกทรัพย์สินเงินทองมื้อนี้ ขอให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมานจากองค์ปู่เนาะค่ะ ขอให้ปู่เว้ามาให้ตรงเป๊ะเนาะค่ะ ค่ะ ขอบุญบารมีให้เอฟซีนำเนาะค่ะ ให้เอฟซีทั่วโลกเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะ ได้ปลดเปลื้องหนี้สิน ให้อยู่ซุ่มกินเย็น ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เนาะค่ะ ซอยดลบันดาลเด้อ สาธุ สาธุเนาะค่ะ ให้ได้สู่ผู้สู่คน ให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ บางคนอาจจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ก็ได้เนาะค่ะ บ่แน่ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ค่ะ จับฉลากกินแบ่งรัฐบาล เพราะว่าบางเทื่อบางทีแม้แต่จับใบเดียวก็ยังมีโชคได้เนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ บางคนเนาะค่ะ อาจจะเป็นเศรษฐีคนใหม่นะคะ คือมื้อนี้เป็นวันที่ 16 เนาะค่ะ ค่ะ เบิกโชคลาภทรัพย์สินเงินทองค่ะ
17 ค่ะ
ฮะ โอ้ย 17 บ่ มีแต่ 16 ว่าจะได้กับ 16 16 สงสัยมา 16 บ่มื้อนี้ แต่ว่าแม่ครูก็ขึ้นไปถามปู่เนาะค่ะ ช่วงเช้าๆ เนาะค่ะ แม่ครูขึ้นไปถามปู่ ปู่ซอยลูกซอยหลานแหน่ ซอยดลบันดาลให้ผู้ข้าได้พาลูกหลานสายบุญเนาะค่ะ ให้ได้เฮ็ดได้สร้าง แม่ครูก็เลยขึ้นไปถามปู่มื้อเช้านี้นะคะ ปู่ให้มาว่า ท้ายรถยิ้มเด้อ ว่าซั่นว่า ท้ายรถยิ้มพร้อมกับ 19 เนาะค่ะ มีแค่นี้เนาะค่ะ แม่ครูก็เลยเขียนไว้ 016 บ่ปู่ ลาวก็เลยบ่ตอบ ลาวก็เพียงแต่ว่ารถยิ้ม ลาวว่ารถยิ้มก็คือ 4106 เด้อค่ะ 4106 แต่ว่าแม่ครูเขียนกับปู่เขียน 016 เนาะค่ะ 016 กับ 19 เนาะค่ะ ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ คันลอตเตอรี่รัฐบาลไทยของเฮายังกะหยิบจับไว้เด้อค่ะเด้อ เพื่อว่าหาเฮามีรางวัลก็บ่แน่เนาะค่ะ จะเป็นเลขท้ายสามตัว หรือว่าเลขหน้าสามตัว หรือว่ารางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 เนาะค่ะ ก็บ่แน่เนาะค่ะ มื้อนี้บางเทื่อบางทีเฮาคิดว่าเฮาสิบ่ได้ มีเงินน้อยๆ เนาะค่ะ ปู่ก็ดลบันดาลเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนที่มาหาปู่มื้อวานนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้นะคะ 19 ค่ะ สำหรับตัวเลขเนาะค่ะ มื้อวานนี้ ยอดผ้าป่านะคะ จำได้เนาะค่ะ ยอดผ้าป่า 100,607 บาท 100607 เด้อค่ะเด้อ 10 เนาะค่ะ 100607 ค่ะ พร้อมทั้งเลขที่ใหม่ของบุรี 9797 นะคะ ปู่เว้าค่ะ พินิจพิจารณาเอานะคะ
ค่ะ ดีใจ
ปู่ก็ออกปากว่า เด้อ ให้พินิจสาธิตทองจันทร์ พ่อให้ 19 เด้อ ว่าซั่น 19 นะคะ ค่ะ มี 19 แล้วก็ หอปู่ชีพขาวเลขที่ 998 เพิ่นเว้าดูอยู่เนาะค่ะ เลขที่ 998 พร้อมกับบ้านเลขที่แม่ครู 570 บ้านหลังใหม่นะคะ สำหรับบ้านหลังใหม่ของแม่ครู 377 นะคะ หมู่ 11 นะคะ 377 หมู่ 11 นะคะเด้อ ค่ะ กะมีคนฝันเกี่ยวแม่ครูเนาะค่ะ เพิ่นว่าฝันว่าตายก็คือสิอยู่ซุ่มกินเย็นนะคะ สิมีโชคมีลาภค่ะ ไอ้วันมันก็ฝันเนาะค่ะ ฝันเกี่ยวกับแม่ครู ฝันว่าแม่ครูตายไปขึ้นกองฟอนว่าซั่นว่า จนสิเผา แล้วก็ปู่ก็บอกว่าบ่ต้องเสียใจ สิกลับมาอีกอยู่ว่าซั่นว่า ค่ะ ก็คือบ้านเลขที่ 570 จงพินิจพิจารณาเบิ่งแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขทุกตัวนะคะ ค่ะ มีสิทธิ์ได้แล้วก็มีสิทธิ์พลาด เพราะว่าแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางที่ว่าเฮาสิได้เฮ็ดได้สร้างร่วมบุญกันไปทางพุทธศาสนา เพราะว่าที่แม่ครูสร้างสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ พร้อมกับเอฟซีสายบุญได้ร่วมบุญนำแม่ครู อนุโมทนาสาธุไปนำกันเนาะค่ะ ผู้ละ 5 ละ 10 ไป ผู้ละ 100 200 ก็สามารถสร้างมาได้ ย้อนว่าเฮารวมพลังนะคะ รวบรวมปัจจุปัจจัยค่ะ ที่เอฟซีได้ฝากมาเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้เฮ็ดตามคำมั่นสัญญาที่เว้ากับปู่ไว้ แล้วก็แม่ครูก็สักการะกราบไหว้ทุกศีลทุกวันพระ แล้วก็พร้อมทั้งนางรำเนาะค่ะ รำถวายขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สิเป็นอยู่บริเวณสถานที่หอปู่ชีพขาวเลขที่ 998 บ้านเลขที่แม่ครูก็ 570 เนาะค่ะ พร้อมกับวัดป่าบ้านมืด หรือว่าฉายาปู่เททองนะคะเด้อ ค่ะ ฉายาปู่เททองของเฮาเนาะค่ะ แม่ครูได้ไปเฮ็ดไปสร้างหลายสิ่งหลายอย่าง สิเป็น 10 อย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ สร้างท้าวกุเวรก็สำเร็จเสร็จสิ้น ศาลาการเปรียญก็สำเร็จเสร็จสิ้น เหลือตั้งแต่กุฏิพระนะคะ สองสามหลังกำลังสร้างนะคะ พร้อมกับสร้างเสร็จเรียบร้อย หาลางเทื่องวดนี้แตกเนาะค่ะ แม่ครูก็สิสั่งเฮ็ดแดนนรกเร็วๆ นี้นะคะ ค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ รำถวายสักการะบูชากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ แล้วก็ขอพรไปพร้อมกันกับแม่ครูเด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็สิได้ขึ้นหอถามปู่เนาะค่ะ ค่ะ
อนันตสีสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งพานำหอย ขอรำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้อยู่สูง จากกล่าวคำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิลคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายศรีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าอยู่ตอง อยู่ตองใบองค์ปู่แว่น ลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยง เตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นบายศรีพาขวัญให้พ่อนำคุณธรรม โอวาทบายศรีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมี ขอให้ปู่ศรียาศรีลงมา ขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลงนอบน้อมตนทำองค์พ่อ ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นใต้ตำบาดาล ขอให้ประทานพรลูกหลานให้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาล ลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี มื้อนี้ลูกได้ทำบายศรี มื้อนี้ลูกได้ทำบายศรีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม นำคำเอาคำจาอ่อนถวายแล้วจังฟ้อน จังฟ้อนโหย้อนอ่อนกายนวล เทียบไทยกายเทียบแฟนกาย ลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังเถิงก่อน ผู้ว่าบายศรีผู้นี้วันทาพญานาคสักกาผู้บารมี ขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมา ขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลงนอบน้อมทำบุญ ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแคว้นใต้ตำบาดาล ขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาล ลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี มื้อนี้ลูกได้ทำบายศรี มื้อนี้ลูกได้ทำบายศรี ขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม นำคำเว้าคำจาอ่อนถวายแล้วจังฟ้อน จังฟ้อนโหย้อนอ่อนกายนวล เทพไทยกายทิพย์แฟนกาย ลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังเถิงก่อน
ค่ะ อันนี้เป็นการรำถวายนะคะ ค่ะ จบก่อนนี้วอนปู่ขอหวยต่อเลย
ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้ซนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแน่ สาธุ สาธุเด้อ งวดสิมา ให้ปู่บอกแจ้งแจ้ง ให้แจ้งแจ้งสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิงนอเสาหัว มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่ เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลือ เห็นใจลูกเถิดนะปู่นะ ขอไหว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตาย ลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถ เขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มี โรคร้ายราวีให้พ่อดล ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ลูกบ้านเก่าของเจ้าให้นำคุ้มรักษา ใต้ลุ่มฟ้าของกะโลกของตายลูกสิรำถวายให้ถึงให้พระมี อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร ให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตาย ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่อยู่อาศัยไม่มีสุข ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ลูกมาขอเพิ่นเจ้ามาวอนไหว้เบิ่งแน่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกัน สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี ลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อม ต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมี ขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจน ขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างห้องกัน สร้างวัดอันได้เสริมทรงบารมี สร้างวัดอันได้เสริมทรงบารมี ลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อม ต่อพระองค์ลงน้อม
รำถวายเสร็จสิ้นสมบูรณ์เนาะค่ะ บัดนี้ก็สิแม่นขึ้นหอนะคะ ขึ้นหอ เพราะว่าเพิ่นก็รอคอยนะคะ ค่ะ ให้โชคให้ลาภ ให้โชคให้หมานเนาะค่ะ รอฟังเสียงปู่เนาะค่ะ ค่ะ